มาต่อที่คดีดังกันบ้างพี่โอครับก็เรียกว่าฮือฮากันทั่วโซเชียลแล้วก็เป็นข่าวใหญ่เลยนะฮะเรื่องเกี่ยวกับ
โอ้โห เป็นข่าวใหญ่เลย
อดีตพระอาจารย์คมครับที่ยักยอกเงินวัดแล้วก็พบว่านะฮะมีการทั้งทองแล้วก็เงินเนี่ยถูกฝังในบ้านในดินเนี่ยเขาเรียกว่ากว่า
อืม
20 แล้วก็เรียกว่าเกือบ200 ล้านบาทนะฮะ
ถูกต้องครับ100 กว่าล้านบาทนะครับ
ครับ
ครับรายละเอียดก็คือกรณีในการจับกลุ่มนะครับอดีตพระอาจารย์ชื่อดังนะครับก็คือนายคมคงแก้วนะครับหรือพระอาจารย์คมอภิวโรครับอายุ39ปีครับนายวุฒิมาหรือว่าพระหมอเถาหมอนะครับอายุ38ปีอดีตเจ้าอาวาสวัดป่าธรรมคีรีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาครับและนางสาวจุตาทิพย์ภูบดีวโรชูพันธ์นะครับอายุ35ปีนะครับน้องสาวของนายคมซึ่งก่อเหตุร่วมกันยักยอกเงินวัดไปกว่า180ล้านบาทนะครับล่าสุดครับพนักงานสอบสวนครับนำผู้ต้องหาไปยื่นคำร้องต่อศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางครับเพื่อขอฝากขังไว้ก่อนเนื่องจากการสอบสวนเนี่ยยังไม่เสร็จสิ้นนะครับเรียกว่าออกจากวัดปุ๊บก็ไปเข้าคุกเลยล่ะ
ครับ
นะครับโดยต้องสอบสวนพยานหลักฐานต่างๆอีกเป็นจำนวนมากซึ่งในท้ายคำร้องนะครับพนักงานสอบสวนยังคัดค้านการประกันตัวครับเนื่องจากเกรงว่าผู้ต้องหาจะหลบหนีและไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานในคดีด้วยครับ
ครับโดยพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชครับผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางฮะเปิดเผยถึงความคืบหน้าอดีตพระอาจารย์คมกับพวกครับที่วันนี้ฮะตำรวจทำการส่งสารฝากขังผลัดแรกฮะโดยระบุนะครับว่าจากการขยายผลการตรวจค้นวัดเมื่อวานนี้พบทองคำแท่งจำนวน1มูลค่า
ครับ
19-20 ล้านบาท
อืม
และเงินสดอีก 80 ล้านบาทถูกฝังดินบนภูเขาหลังวัดนะฮะ
ครับ
ส่วนวันก่อนที่ตรวจพบเงินสดในบ้านน้องสาวอดีตพระคมอีก51ล้านบาทครับและเงินในบัญชีที่เหลืออยู่70ล้านบาทรวมทรัพย์สินเนี่ยมากกว่าถึง200ล้านบาทเลยนะฮะ
ครับ
ซึ่งวันนี้จะมีการตรวจค้นวัดและเปิดตู้เซฟบางส่วนเพื่อค้นหาทรัพย์สินอย่างละเอียดรวมถึงหลักฐานในการประกอบสำนวนคดีเอาผิดอดีตพระคมกับพวกซึ่งเจ้าตัวก็ให้รับการสารภาพสอดคล้องกับข้อมูลการสืบสวนของตำรวจนะครับ
ครับผมทางด้านของพลตำรวจโทจิรภพนะครับท่านบอกว่าวัดมีบัญชีทั้งหมด6เล่มซึ่งหากอดีตพระคมบริสุทธิ์ใจจริงนะครับก็ควรเอาทรัพย์สินเข้าบัญชีวัดทั้ง6เล่มนี้ทั้งนี้ในส่วนของทองคำแท่งที่ค้นพบบนเขานะครับมีมูลค่าสูงถึง 19-20 ล้านบาทนะครับเจ้าตัวก็ให้การว่าเอาเงินไปซื้อมาเก็บไว้ครับส่วนกรณีที่ลูกศิษย์ลูกหายังคงคลางแคลงใจในการทำงานของตำรวจนะครับก็ยืนยันนะครับว่าทำตามพยานหลักฐานและคำให้การรับสารภาพของอดีตพระคมกับพวกซึ่งถ้าเป็นเรื่องไม่จริงตำรวจจะเอาหลักฐานเป็นทรัพย์สินเนี่ยจำนวนมากขนาดนี้เนี่ยมาจากไหนนะครับ
ครับ
ส่วนในประเด็นของการเสพเมถุนนะครับอดีตพระคมพบว่า มีข้อมูลการเสพเมถุนมาตั้งแต่สมัยเรียนปริญญานักธรรมนะครับมานานแล้วนะครับก็มีทั้งพระและฆราวาสซึ่งการเป็น LGBT เนี่ยไม่ได้ถือว่าผิดนะครับแต่ในเมื่อครองสมณสงฆ์แล้วก็ไม่สมควรอย่างไรก็ตามนะครับคดีนี้ถือว่าเจ้าหน้าที่ที่ตำรวจสามารถยึดทรัพย์สินเป็นเงินบริจาคของประชาชนกลับคืนมาได้เกือบครบนะครับ
ครับ
มีอีกบางส่วนที่เชื่อว่าน่าจะไม่ต่ำกว่าร้อยละอันนี้บางส่วนที่ยังไม่เจอ อีก100 ล้านบาท
นี่ ตำรวจบอกว่าเกือบครบแต่ว่ายังหาไม่เจออีก100
ฮะ
ล้านนะฮะ
อีก 100 ล้านนะ
ครับ
บางส่วนนะครับที่ยังต้องควานหาไปอีกเพื่อมอบคืนให้กับวัดต่อไปนะครับ
ครับโอ้โหก็เรียกว่า
นะคุณผู้ชมครับก็หลายกระแสก็
เงินจำนวนมหาศาลจริงๆนะฮะ
นะ โอ้โหมหาศาลมากหลายคนก็อุ้ยทำไมเริ่มที่จะเสื่อมศรัทธาแล้วเพราะว่าพระเนี่ยเริ่มมีเหตุการณ์แบบนี้
ครับ ครับ อืม
เยอะเลย
บ่อยครั้งขึ้นแล้วก็เป็นคดีแบบคล้ายๆอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยเยอะขึ้นมากเลยนะครับ
นะฮะ นะฮะจริงๆก็นะคุณผู้ชมที่เป็นนะฮะพุทธมามกะหรือว่าชาวพุทธทั้งหลายเนี่ยเมื่อได้เห็นคดีนี้ก็ต้องย้อนกลับมาคิดนิดหนึ่ง
ครับ อือฮึ
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราถือศาสนาพุทธเนี่ยเราบูชาที่พระธรรมของพระพุทธเจ้าการที่เราจะเข้าไปกราบไหว้พระครูบาอาจารย์ที่ไหนเนี่ย
อือฮึ ครับ อือฮึ ครับ
นะต้องไปด้วยความมีสติปัญญา
ครับ
อย่าไปแต่ศรัทธาอย่างเดียว
อืม
เนาะพอดีศรัทธาอย่างเดียวเนี่ยถ้าไม่ได้ค้นหาไม่มีเหตุผลมารองรับเนี่ยมันจะกลายเป็นความงมงายไง
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นต้องมีสติปัญญาด้วยนะ
ครับ
ครับผม